เบสเปิดใจกับมดดำค่ะ รับชอบเปย์คนรักมีล้านให้เลยห้าแสน ออกมายอมรับว่ายุติความสัมพันธ์อย่างชัดเจนแล้วค่ะ สำหรับคู่ของเบส ลักษวนี คำสิงห์ และตงตง กฤษกร กนกธร ล่าสุดค่ะ เบสได้เล่าให้กับพิธีกรดังอย่างมดดำฟังว่าเลิกในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่รู้กันสองคนยังไม่พร้อมตอบในตอนนี้ มดดำถามว่าโสดแล้วเป็นยังไง สาวเบสตอบเลยค่ะว่าสบายดีและได้นั่งดูดวงเปิดไพ่ เบสละครดีมาก ได้เงินมีผู้ชายเยอะและแพ้ผู้ชายตัวขาว เรื่องความรักควรเบรกพักไปยาวๆเก้าเดือนเลยค่ะ การเงินหลังจากนี้จะดีมาก เบสยืนยันตอนนี้หัวใจสบายดี เลิกกันไม่นาน เลิกตอนสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้มีปัญหาเราคุยกันตลอด เขารู้ปัญหาอยู่แล้ว พ่อแม่ก็รู้ หวังว่าจะเจอรักแท้ตลอด ปัญหาเป็นเรื่องที่รู้กันสองคน ยังไม่พร้อมที่จะตอบเรื่องนี้ รอเวลาที่พร้อมแล้วจะตอบ เส้นฟางสุดท้ายมีเวลาของมัน เดี๋ยวอะไรหลายๆอย่าง สเปคผู้ชายกับรักครั้งใหม่ ชอบคนสูง เป็นรุ่นพี่แค่นี้พอ อกหักแต่ไม่พักงานค่ะ ตอนนี้ขอพักเรื่องมีแฟนก่อน ไม่รีบแต่ไม่ปิด ยอมรับเป็นสายเปย์ เปย์พ่อแม่คนรักเปย์หมด แต่ไม่ได้เปย์แบบมีล้านหนึ่งก็ให้ล้านหนึ่ง ไม่ใช่แบบนั้น มีล้านให้ห้าแสนค่ะ ทุกๆเรื่องพ่อแม่สอนให้หนูตัดสินใจเอง ให้แล้วไม่ได้ยากอยากได้คืน เพราะตอนที่ให้เรามีความสุขเราอยากให้อยู่แล้ว ทุกเรื่องที่ผ่านมาสอนให้เราโตขึ้นกว่าคนที่อายุเท่าเรา เราต้องหากินให้ได้มากที่สุดเพื่อคนที่อยู่ข้างเรา เวลาที่เราโดนทัวร์ลงไม่เคยบอกใครพ่อแม่คนรักเราอยู่กับตัวเองอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกเสียใจ แต่ก็ไม่ได้แสดงจุดอ่อนแอให้ใครเห็น แต่เราฮีใจตัวเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ